Z T V.
ท้ายรายการกับ Z Special วันนี้ เอก็มีเรื่องราวแซ่บๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคย ไปชมกันเลยค่ะ
บริษัท โตโยต้า มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด แถลงข่าวการจัดกิจกรรม Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบสาม เร้าใจไปกับที่สุดแห่งขุมพลังและที่สุดของสมรรถนะรถแข่งโตโยต้ากับรายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ One Make Race สี่ รุ่นค่ะ ภายในงานยังได้พบกับกิจกรรมความบันเทิงไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ โดนใจวัยรุ่น ร้านอาหาร ร้านอุปกรณ์ตกแต่ง ผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมาย และโปรโมชั่นพิเศษจากผู้แทนจำหน่ายที่จะมาพูดคุยให้คำแนะนำตอบสนองทุกความต้องการตลอดงานค่ะ กิจกรรมรวมพลสายพันธุ์รีโวใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพื่อตอบโจทย์แฟนพันธุ์แท้ที่ชื่นชอบการแต่งรถกระบะไฮลักซ์รีโว และกลับมาอีกครั้งกับการเฟ้นหาสุดยอดนักแข่งเกมแข่งรถชื่อดัง Gran Turismo เจ็ด บนเครื่อง PlayStation ชิงแชมป์ถ้วย Toyota Gazoo Racing จี ที Cup สองพันยี่สิบสาม และเป็นตัวแทนประเทศไทยไปร่วมประลองฝีมือในระดับเอเชียแปซิฟิกและระดับโลก ซึ่งในปีที่ผ่านมาตัวแทนจากประเทศไทยสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่ประเทศโมนาโกค่ะ กิจกรรม Toyota Gazoo Racing Motorsport ในปีนี้พร้อมจะสร้างความตื่นเต้นสนุกสนานให้กับทุกคนในทุกสนามแข่งติดตามความเร้าใจได้ทุกภูมิภาคทั่วประเทศห้ามพลาดนะคะ